โชคดีโชคดี เจอแล้วนี่ แป้งเบอร์สี่ศูนย์ห้าเหลือสี่ถุง ไม่รู้เขาไม่เขียนบอกว่าเอาคนละกี่ถุง ใครให้คนละกี่ถุงก็ไม่เขียน แต่ว่า มีแค่นี้เนาะ มีแค่สี่ถุง <laughs> เดี๋ยวฉันหยิบไปสามถุง ถ้าเขาบอกว่าขายให้แค่คนละถุงก็ไม่เป็นไรเพราะเรามากันสามคน <laughs> โชคดีโชคดีคุกมาคุกมาคุกมือโชคดีโชคดี มีแต่แบบนี่หลายนี่ แบบที่ว่า สีทำนมไอ้นมปังอะเนาะไม่ใช่สีขาวอะ <laughs> โชคดีโชคดี แล้วนะมาซื้อเออ โอเค โอเค เดี๋ยวดูคนเดียวก่อนดูคนเดียวก่อนว่ามีน้ำมันหรือเปล่า